สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ Monster Ecology กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และสำหรับ Monster ที่จะพาไปรู้จักกันในวันนี้ก็คือ มังกรหินบาซันมอสหรือว่า Basarios นั่นเองนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปฟังประวัติของมันกันเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ อีกทั้งผมก็ยังมีเพจ Facebook ด้วยนะครับผมตามไปกดถูกใจกันได้นะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยนะครับ บาซันมอสนะครับผมเป็นสายพันธุ์มังกรบินที่มีถิ่นที่อยู่อาศัยในบริเวณเขตภูเขาไฟนะครับ อีกทั้งยังเป็นตัวที่ยังไม่เต็มวัยของเจ้ามังกรเกราะกาบีมอสนั่นเองนะครับ โดยที่มันจะมีขนาดร่างกายเพียงแค่ครึ่งเดียวของตัวเต็มวัย แล้วก็มีลักษณะนิสัยที่ค่อนข้างนิ่งและสงบเสงี่ยมมากกว่าเจ้ากราบีมอสนะครับผม แต่ถึงแม้ว่ามันจะยังเป็นตัวที่ไม่เต็มวัยก็ตามนะครับ มันก็ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มของมอนสเตอร์ขนาดใหญ่เหมือนกันนะ เช่นเดียวกันกับลักษณะนิสัยของมันนะครับผม ถึงแม้ว่ามันจะมีนิสัยที่ค่อนข้างนิ่งก็ตาม แต่มันก็มีบางกรณีที่มันจะโจมตีฝ่ายตรงข้ามที่มันตัดสินว่าเป็นภัยต่อตัวมันด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งลักษณะนิสัยแบบนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับเจ้าเอียนคุกนั่นเองนะครับผม และด้วยความที่ว่าเปลือกของมันนะครับมีพื้นผิวที่เป็นหินแล้วก็มีความแข็งมากนะครับ จากลักษณะรูปร่างของมันนี่เองนะครับผมจึงทำให้มันถูกทางสมาคมฮันเตอร์เรียกว่ามังกรหิน โดยปกติแล้วนะครับผมมันจะทำการมุดอยู่ในดิน แล้วก็โผล่เฉพาะส่วนหลังที่เป็นหินขึ้นมา เพื่อที่จะหลอกสายตาของสิ่งมีชีวิตอื่นให้เข้าใจว่ามันเป็นเพียงแค่ก้อนหินขนาดใหญ่ทั่วๆไปเท่านั้นนะครับ ด้วยความที่มันทำแบบนี้เนี่ยจึงมีการเรียกมันอีกอย่างว่ามังกรบินล่องหนด้วยนะครับผม มีในหลายครั้งเลยที่มีฮันเตอร์ที่ไม่ทันสังเกตแล้วก็เข้าไปใกล้พวกมันจนถูกโจมตีเข้านะครับ และถึงแม้ว่าจะสังเกตเห็นถึงการพรางตัวของมันก็ตาม แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับผมที่จะทำลายเปลือกนอกที่แข็งแกร่งของมันได้ และด้วยความที่ว่ามันยังเป็นเพียงแค่ตัวที่ยังไม่เต็มวัยนั้นนะครับ สภาพร่างกายต่างๆของมันเนี่ยจึงด้อยกว่ากาบิมอสมากนะครับผม สิ่งที่แตกต่างกับตัวเต็มวัยของมันนั่นก็คือ เปลือกนอกที่แข็งและก็หนากว่ากราบิมอสเท่านั้นเองนะครับ และจากความแข็งแกร่งของเปลือกนอกของมันนี่เองเนี่ย การวิ่งพุ่งชนของมันจึงมีพลังในการโจมตีสูงกว่าการโจมตีแบบปกติของมันนะครับผม แต่ถึงอย่างไรก็ตามตรงบริเวณท้องที่ยังไม่พัฒนาดีนักเนี่ยจะมีความบางมากกว่าพื้นที่อื่นนะครับผม และถ้าเกิดหากสามารถโจมตีตรงส่วนนี้อย่างหนักได้เนี่ยผิวนอกของมันก็จะแตกออกเผยให้เห็นเนื้อที่อยู่ข้างในของมันนะครับ แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นจุดอ่อนที่ยิ่งใหญ่มากของมันอีกด้วย ปีกของมันนั้นนะครับผมไม่ได้รับการพัฒนามามากสักเท่าไหร่นะครับ และความสามารถในการบินของมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต่ำอีกด้วย แต่เพื่อเป็นการทดแทนข้อด้อยในตรงนั้นนะครับผม ปีกของมันเนี่ยจึงเหมาะสำหรับในการขุดดินลงไปเพื่อที่จะทำการพรางตัวหรือว่าจะเคลื่อนที่ในใต้ดินแทนนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยมีการพบเห็นพวกมันอาศัยอยู่ในบริเวณเขตภูเขาไฟเท่านั้นนะครับผม แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยมีรายงานหลายฉบับยืนยันว่ามีการพบเห็นพวกมันปรากฏตัวในบริเวณหนองน้ำแล้วก็พื้นที่ป่าด้วยนะครับ ซึ่งพวกที่อาศัยอยู่ในเขตอื่นๆนอกเหนือจากภูเขาไฟเนี่ยบริเวณหลังของพวกมันเนี่ยจะถูกปกคลุมไปด้วยมอสหรือว่าตะไคร่น้ำอีกทีหนึ่งนะครับ อาหารหลักของพวกบาซันมอสเนี่ยก็จะเหมือนกันกับเจ้ากราบิมอสนะครับ ซึ่งนั่นก็คือพวกหินแร่ต่างๆนั่นเอง พวกมันจะมีแบคทีเรียในร่างกายที่สามารถย่อยสลายหินแร่เหล่านั้นเพื่อทำการรับสารอาหารได้นะครับ แต่ด้วยความที่ว่าบาซันมอสนั้นเนี่ยยังเป็นตัวที่ไม่เต็มวัยนะครับ มันจึงยังไม่มีแบคทีเรียเหล่านั้นในจำนวนมากเท่ากับกราบิมอส ดังนั้นแล้วเนี่ยเพียงแค่การกินหินแร่เพียงอย่างเดียวเนี่ยจึงอาจจะทำให้มันได้รับสารอาหารไม่เพียงพอนะครับ และเพื่อที่จะดำรงชีวิตอยู่นั้นเนี่ยมันก็จะทำการดักจับสัตว์ขนาดเล็ก หรือว่าพวกแมลงเกาะแข็งต่างๆมาเป็นอาหารโดยการใช้ก๊าซพิษที่พ่นออกมาจากช่องท้องส่วนล่างของมัน มันกินเหยื่อเหล่านั้นร่วมกับหินแร่ต่างๆ เพื่อใช้ในการเจริญเติบโตแล้วก็เพิ่มจำนวนแบคทีเรียให้แก่ร่างกายนั่นเองนะครับ สำหรับการต่อสู้ของมันนั้นนะครับผม นอกเหนือจากก๊าซพิษที่พ่นออกมาจากช่องท้องส่วนล่างของมันแล้วเนี่ย มันยังสามารถที่จะปล่อยของเหลวเปลวเพลิงที่มีคุณสมบัติระเบิดได้ออกมาจากปากได้ด้วยนะครับ และเช่นเดียวกันกับเจ้ากราบิมอส มันสามารถที่จะปล่อยรังสีความร้อนออกมาจากปากได้ แต่ดูเหมือนว่ามันจะยังยิงได้ไม่สมบูรณ์แบบนักนะครับ ซึ่งในบางครั้งเนี่ยมันก็จะไม่มีรังสีความร้อนออกมาจากปากของมันด้วย แต่ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการปล่อยรังสีความร้อนออกมา แต่สำหรับ hunter แล้วก็ควรที่จะระวังตัวนะครับผม เพราะเนื่องจากว่าถ้าเกิดมันปล่อยได้สำเร็จแล้วก็ hunter คนนั้นย่อมได้รับอาการบาดเจ็บที่มากพอสมควรได้เป็นอย่างแน่นอนนะครับ แร่ที่มันกินเข้าไปนั้นนะครับผมส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะกลายเป็นเปลือกนอกของมัน และมันสามารถที่จะทำการสลัดหินแร่พวกนั้นเนี่ยออกจากทางหางหรือว่าเปลือกของมันเพื่อที่จะใช้ในการจู่โจมได้อีกด้วยนะครับ และด้วยความที่ว่าเปลือกนอกของมันนั้นเนี่ยบรรจุไปด้วยบรรดาแร่ที่หายากในเขตภูเขาไฟนี่เอง มูลค่าวัสดุที่ได้จากมันเนี่ยจึงมีราคาและก็มีความต้องการในการซื้อขายที่สูง นอกจากนี้เนี่ยยังมีความต้องการซื้อขายหินพิเศษที่หล่นมาจากบริเวณต่อมน้ำตาของมันนะครับ ซึ่งหินเหล่านั้นเนี่ยจะถูกเรียกว่าน้ำตามังกรหิน แต่สำหรับในกลุ่มพวกผมเนี่ยจะชอบเรียกกันว่าน้ำตาบาซันนะครับ ซึ่งก็จะฟังแล้วเหมือนชื่อเพลงลูกทุ่งประมาณนี้นะ เจ้าน้ำตาบาซันเนี่ยก็จะมีราคาที่สูงกว่าปกตินะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ในระดับ low rank นะครับผมก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 8,888 นะครับ และถ้าเกิดเป็น high rank เนี่ยก็จะมีราคาอยู่ที่ 9,999 เลยทีเดียว และด้วยความที่ว่าวัสดุที่มีมูลค่าสูงนะครับ บวกกับความสามารถในการต่อสู้ที่ต่ำของมันนี่เอง มันจึงมักตกเป็นเป้าหมายของเหล่า hunter หน้าใหม่แล้วก็พวกลักลอบล่าสัตว์นะครับ คือสำหรับเจ้าบาซันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผม มันง่ายจนถึงขั้นที่แบบว่าในกลุ่มพวกผมเนี่ยมีคำพูดกันในกลุ่มเวลาที่แบบว่าไม่รู้จะตีตัวอะไรกันดีว่าคิดไม่ออกบอกบาซันนะครับ และในเขตทะเลป่าภายใต้เขตการปกครองของสมาคมนักล่าบาบาเลเนี่ยก็ได้มีการค้นพบมังกรบินสายพันธุ์ใหม่นะครับผมและมันได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการว่ามันคือสายพันธุ์ย่อยของมังกรหินบาซันมอสเนื่องจากรูปลักษณ์และก็ระบบนิเวศที่คล้ายคลึงกันเป็นอย่างมากนะครับเพียงแต่ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีสิ่งที่มองดูคล้ายกับคริสตัลแวววาวสีชมพูสดใสปรากฏขึ้นตามร่างกายนะครับ จึงทำให้มันมีชื่อเรียกว่ามังกรหินชมพูนั่นเองนะครับผมหากเอาไปเปรียบกับบาซันมอสตัวปกติแล้วเนี่ยไอ้เจ้าคริสตัลสีชมพูเนี่ยนะครับผมมันจะทำให้มันดูสะดุดตามากกว่าตัวทั่วๆไปพอสมควรเลย แต่ในบริเวณทะเลป่าเนี่ยนะครับผมก็จะมีหินแร่หายากที่มีสีคล้ายๆกันกระจัดกระจายอยู่ไปทั่วนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยการพรางตัวของมันก็ยังคงที่จะใช้ได้ผลเหมือนเดิมพอสมควรเลยนะครับ เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูนะครับมันก็จะทำการสั่นร่างกายแล้วก็จะทำการกระจายผลึกเหล่านี้เนี่ยออกไปรอบๆเพื่อที่จะทำการโจมตีแล้วก็ข่มขู่คู่ต่อสู้นะครับ ผลึกเหล่านี้นะครับผมจะมีความแข็งมากแล้วก็ด้วยความที่ว่ามันถูกสะบัดออกอย่างรุนแรงนะครับจึงทำให้มันตกลงมาจากความสูงที่มากกว่าความสูงของตัวบาซันมอสเองเนี่ยจึงทำให้ผลึกเหล่านี้นะครับผมมีความสามารถที่จะน็อกคู่ต่อสู้ได้หากมันตกลงใส่หัวตรงๆเลยนะครับ แต่คริสตัลพวกนี้เนี่ยมันกลับมีความเปราะอย่างน่าประหลาดนะครับคือมันจะแตกออกเป็นชิ้นๆเมื่อมันทำการตกกระทบลงบนพื้นดินนะครับผมแต่ทีตอนหล่นใส่หัวเรากลับไม่แตกนะครับ แต่ในบางก้อนเนี่ยมันก็จะทำการปักอยู่กับพื้นไม่แตกออกนะครับผมและก็แร่หายากเนี่ยก็สามารถที่จะขุดออกจากคริสตัลเหล่านี้ได้นะครับ ในปัจจุบันนี้เนี่ยเจ้าบาซามอสสายพันธุ์ย่อยเนี่ยมีถิ่นที่อยู่ค่อนข้างจำกัดแล้วก็พบเห็นได้น้อยมากนะครับและด้วยความที่ว่าสายพันธุ์นี้เนี่ยแทบจะไม่ทำความเสียหายโดยตรงต่อชีวิตของมนุษย์เลยดังนั้นแล้วคำร้องที่จะขอให้ไปล่าเจ้าพวกนี้เนี่ยจึงไม่ค่อยมีไปด้วยนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับผมพลังในการต่อสู้ของมันเนี่ยก็สูงกว่าสายพันธุ์ปกติและถ้าเกิดในกรณีอุปกรณ์ของเราไม่ดีพอนะครับผมก็ยากที่จะทำอะไรมันได้ด้วยเช่นกันนะครับ นอกจากนี้วัสดุของตัวมันก็มีมูลค่าแล้วก็มีการซื้อขายกันในตลาดที่สูงกว่าพันธุ์ปกตินะครับและด้วยความที่ว่าวัสดุของมันแข็งกว่าวัสดุของสายพันธุ์ปกตินั่นเองแม้แต่ช่างฝีมือที่มีทักษะที่สูงเนี่ยก็ยังทำการโอดครวญอยู่บ่อยๆนะครับผมเวลาที่จะต้องทำการแปรรูปชิ้นส่วนของมัน แต่อย่างไรก็ตามด้วยความที่ว่ามันหาได้ค่อนข้างยากและก็เพิ่งจะทำการค้นพบได้ไม่นานนะครับจึงทำให้ข้อมูลต่างๆนั้นเนี่ยยังไม่เพียงพอจึงยังไม่สามารถที่จะสรุปได้ว่าไอ้เจ้าบาซันมอสสายพันธุ์ย่อยนี้เนี่ยจะสามารถเติบโตไปเป็นกราบิมอสสายพันธุ์ทั่วไปหรือว่าสายพันธุ์ย่อยที่เรารู้จักกันดีได้หรือไม่นะครับ ซึ่งเหล่านักวิจัยเองเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะทำการหาคำตอบได้จึงมีการตั้งทฤษฎีไปต่างๆนานาเช่นมันอาจจะเติบโตกลายเป็นมังกรบินที่มีรูปร่างหน้าตาแตกต่างจากกราบิมอสที่มีอยู่ในตอนนี้ก็ได้ซึ่งก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับผมหรือว่ามันอาจจะเติบโตไปเป็นตัวเต็มวัยในขณะที่มันยังคงรูปร่างลักษณะแบบนี้เหมือนเดิมก็ได้นับว่าเป็นมังกรบินที่มีเรื่องให้ศึกษาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับผม และประวัติของเจ้ามังกรหินบาซันมอสก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่าสำหรับ Monster Ecology ตัวถัดไปนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเจ้าตัวเต็มวัยของเจ้าบาซันมอสกราบิมอสนั่นเองนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับทุกคน สวัสดีครับ